สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สองสาวหนุ่ยเด้อค่ะ มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าละค่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักแฮงพี่น้องหนักแฮง <laughs> ดินมาพอเปียกเขามามึงในดงแล้วกะ ดินกับบ่เปียกปานใดเพราะเป็นห้อยนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันว่ามื้อนี้มันสิตกอีกบ่เด้อค่ะมื้อนี้ก็ก้นอีนูนคือเก่าละค่ะออเดอร์ค่อนข้างหนาเนาะแต่ว่าหน่วยกะจัดส่งให้ตามคิวเด้อค่ะมื้อนี้มาเมืองว่า สิได้น้อยได้หลายปานใดมาสองคนก็ยายสุเพียนค่ะมื้อนี้ทีมงานแยกย้ายกันไปหาเครือหาสมุนไพรเพราะว่าเมื่อยลอยล่าเมื่อยแขนไปค่ะไปลุ้นกัน คือเก่าแหละพี่น้อง กลแล้ว ก็มาจกให้เบิง นี่ สองตัว โอ้โหเห็นหลายอยู่ได้นี่ นี่ สามละเด้อนี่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  อู้ <laughs> นับตัวนับตัว โอ้ย กองกันอยู่เว้ย แล้วก็แสะไม้ด้วยค่ะ เดี๋ยวแสะไม้ แสะไม้กับสิโกย ให้มึงไม้ เบิดละเก็บใส่ป๋อง เก็บใส่ป๋องนะจ๊ะ มันคือฝนตกอะ พ่อให้ต้นไม้หอได้ซื้นขึ้นอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะบ่ได้แห้งปานใด แต่มารอลุ้นมึงว่า สิตกลงมาอีกบ่ ทมไหวแล้วค่ะปีหน้ามีโอกาสได้กินหูนี่อีก หูมันสิหลวมก็อยู่กันหลายเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> สองตัวแล้วนะจ๊ะ สามตัว มีอีกเด้เห็นหลังมันอยู่เนี่ย โกยอีกก็ฝนตกลงมากะบ่แม่นว่ามันสิตกแห้งเพราะน้ำซึมลงดินหลายมันก็ยังแกนอยู่ในบางหม่องเด้อค่ะมานี่สิก้นหู้นี่ให้มึงนี่นี่หู้อีนู่นนี่พี่น้อง หู้แน่กะบ่มีเด้อบอกไว้ก่อน หู้แน่กะอัดกันอยู่หลาย ไปเที่ยว แล้วก็บ่ได้ลงหู้ อีนู่นกล ตอนนี้ก็ไข่ เดี๋ยวจัดส่งของให้เด้อใจเย็นเด้อลูกผีเลย ก็ นั่งย่องร้ายก็เจ็บกกดาก <laughs> จะแม่น มนุษย์เฮาเนาะ ถ้าแม่นหู้ได้ ทายต้อนกลให้หมู่เมืองน้ำเลยนี่ มาฟ้าวเด้อ ฟ้าว บ่ค่อยพอ จก ดินก็สไลด์ลง อุ้ย นี่ ขึ้นมาละหนึ่งตัว อยู่ตัวเดียวนะตีละ ใส่อยู่ตัวเดียว ใส่กระป๋อง โหม สมแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เวลามานะ มาพ้อฮูงามพี่น้อง สำหรับหนุ่ย หนุ่ยว่ามันงามได้ แน่มึงดิน มันหล้วน มันซุย ไปลุ้นกันพี่น้อง อยากให้เบิ่งให้เห็น เวลากลนกับกลนออกนอกๆ ก่อนเด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ แล้วหนุ่ยก็บอกตลอดแหละว่า กลนอีนูนไม่ให้สับนะคะ เปอร์เซ็นต์การสับไม่เยอะนะ กลนนอกๆ ก่อน โอ้ เป็นโพรงงามแท้นะ กลนลงไปนี่ค่ะ อันนี้มันสิไปพ้อขวยมัน ขวยมันก็คือ ดินมันจะซุยๆ ล้วนๆ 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 ลุยๆ โอ้ย อิหยัง ฮูแน่ก็มี ฮูแน่ก็บ่มีเด้อพี่น้อง ห่วย จังฮูนี่ว่าสิโซ่หมู่ คือบ่เห็นพอโต <laughs> โอ้ย สับจ่อยแมงเลย มาตรฐานอีหน่อย สับแล้ว ฮูคือโพงนะ เป็นโพงนะ อาหารจก อย่า อันตราย บ่คุ้ม อย่าเสี่ยงเด้อ โอ้ย ฮูบักงาม บ่เห็นพอโตยะ โอ้ ตาหลักอายเขาเลยยะ <laughs> สับไปตัวหนึ่งพี่น้อง บ่เห็นว่ะ โอ้ หลักอายดิ เอ้า มีแน่บ่มีแน่ก็เบิ่งไป ทีแน่สับไปตัวหนึ่งพี่น้อง สับบ่เอา นี่ ตายในฮูพี่น้อง ไข่ออกแล้วก็ตายเด้อค่ะ โกย นี่ เขาสิพ้อผงเขาเนี่ย นี่สอบไม้ก่อนเลย สองตัว มีอีกบ่ โอ้ พี่ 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 สาม เอา เอา คือมืด โกยขึ้นมา ได้สองตัว นี่ ตัวนี้ตาย ไข่แล้วตาย หลังล่ะ เห็นหลังแล้ว ออกมา ใส่ แหน่ ท้องเหลือง โกยก่อน ฮูนี่ตื้น เห็นปะ ฮิบ ให้มึงความเหลืองของท้องเขา ฮิบ พอ สะอ้อนบ่คะ นี่คือแซ่บสุดในปัตตภีแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป ฮูนี่คืออยู่ตื้นๆ อีกก่อน อีกฮูหนึ่งพี่น้อง มักจกเอานะ โอ้ย สับคอขาด กินแต่ดากมันก็ได้ พี่น้อง นี่ นั่งอยู่นี่ก็ยังได้กินแมงส้มเด้อ ดงนี่อย่างหลายก็สิอยู่กันสามสี่โตนั่นแหละพี่น้อง ฮูแน่ก็บ่มี โอ้ย ถุงมือซื้อมาใหม่ล่ะครับนี่ นี่ หนึ่งโต อยากจก จกบ่ได้ มันแสะเขาบ่ได้เนาะ บางเทื่อ เอ้า ฮูนี่มีตัวเดียวพี่น้อง ดินไงกลุ่มกลุ่มกลุ่มอะ ฝนตกกลางคืน ดินบ่เปียก พี่น้อง อากาศปักฮ้อนเลย นั่น แมงส้ม แมงส้มตัวหนึ่งอยู่ทางใน แมงส้มนี่กินได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อใดมันได้หลายๆ หนูสิทอดให้เบิ่ง แมงส้มช่วงนี้ก็เป็นแม่ไข่ แซ่บ แซ่บส่ำอีนูนนั่นแหละพี่น้อง ลองเบิ่ง ผู้มักก่นนี่ นี่ เอามาจากฮูนี่เด้อค่ะ เห็นบ่ ท้องเหลือง เข้าท่าบ่คะ อีกค่ะ แมงส้ม แมงส้มมันสิเหี่ยวใส่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้มึง โอ้ย กินส้มมาเลย ไผมักกินน้ำส้มสายชูก็สิชอบอยู่ นี่ค่ะ แมงส้ม เอาไปทอดเด้อค่ะ กรอบอร่อย สองตัวนะครับพี่น้อง เฮ้อ สองตัว มีอีกไหม พ้อฮูแฝดพี่น้อง ฮูแฝดนี่ บางเทื่อก็อยู่หลายหลาย หลายจนงง บางเทื่อก็บ่มีพอโต เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งค่ะ ว่าฮูนี่สิได้บ่ เห็นแล้วหนึ่งตัว นี่ค่ะ ท้องเหลืองพร้อม อยากโกยเด้ คือมีตัวเดียว โกยใหม่ โกยใหม่ดู คือมีตัวเดียว พี่เด้ หนึ่ง สอง โอ้ พี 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 สาม มือโกยเนี่ย นี่ สี่ อ๋อ ไม่ ห้า โอ้ ห้าเว้ย ห้า พี่น้อง ห้าแล้ว โอ้ พี่ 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 หก พี่ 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 หก โอ้ ท้องเหลืองทั้งนั้น นั่น เจ็ด นั่น เจ็ด ว้า มีอีกบ่ ถือกล่องน้ำโกยน้ำหยังนี่ อย่าว่าก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เจ็ด เจ็ด แปด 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 โอ้ <laughs> แปดละ มาอยู่รอบต้นไม้ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บกระด้างไข่ขา นั่งใหม่ก่อน โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาต้นนี้ก่อน เห็นละ เก้านี่ เก้า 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 อีกสักสองตัวนะ 9 10 11 นี่นะ โอ้ มุนอุยปุยหนุ่ย เห็ดแยงโบ 10 ไม่ โอ้ เดี๋ยวเอาดินขึ้นใหม่ก่อน ผลปรากฏว่า 10 โต พี่น้อง 10 โตก็เอา มุดดินหนีอะ มุดดินแกน เอา เอา พี่บ่าละมานี่ เอา แมงส้มพี่น้อง สู้ดากใส่เลย อุ้ย ไข่ ไข่เต็มท้อง นี่ แน่มึง กูก็บ่อยากเห็นมึงปานใดดอกเว้ย ขึ้นมาอีกละ มันก็เกิดเป็นอาหารเนาะหล่ะเนาะ นี่ แมงส้มพี่น้อง ไข่เต็มท้องนี่ อย่าไปจับดากมันนะ จับดากมันเหี่ยวใส่ ถ้าบ่ใส่ถุงมือ คือบ่นั้นจะสิ มันก็สิแสบๆแน่ ว่ามันเป็นกรดนะคะ เหี่ยวเพิ่นมันเป็นกรด เหี่ยวอย่างนี้น่ะ เหี่ยวออกมาล่ะ พี่น้อง ออกจากดงอีนูนล่ะค่ะ มาเก็บผัก ผักอีโทกเด้อค่ะ บ่ได้ขึ้นมาเก็บโดนแล้ว ตั้งแต่เริ่มไปกลนอีนูน ผักอีโทกนี่เป็นผักที่กินกับป่นอีนูนแซ่บที่สุด ไปค่ะ ไปเบิ่งว่ามีผักให้เก็บบ่ มันคือ <laughs> มันเป็นเหี่ยวๆ แห้งๆ เห็นละค่ะ ก้อนหนึ่ง ไป เห็นแล้วพี่น้อง ก้อนหนึ่ง ผักอีโทกนี่ ไผบ่เคยลอง ลองเบิ่งเด้อ ลองกินกับป่นอีนูน ป่นปลาแห้ง โอ้ย เข้ากันคือหยังนี่พี่น้อง มึงยอดอ่อนๆ คลิปนี้ก็สิหลากหลายแน่เด้อจ้า ไป พออีกแล้ว ผักอีโทกนี่เฮาสิหาเก็บได้ในป่า ป่าไฟไหม้ ถือว่าป่าไฟไหม้ก็เพราะว่า มันสิป่งยอดขึ้นมา ยามไฟมันไหม้เด้อพี่น้อง งาม โอ้ สิป่นกินกับอีนูนแซ่บๆ แจ่ว ป่นอีนูนแซ่บๆ มึง มื้อแลง ถ้ามึงเด้อ เอ้ย ข้าวเบิดหม้อ เมนูข้าวเบิดหม้อ ใส่อีก มีบ่ แนมหาซอยกันพี่น้อง ก้อนี่อะ ก้อนี่อ่อนแฮงพี่น้อง ห่วย สิถ่ายรูปแหม วันหนึ่งว่าสิถ่ายรูป เออ <laughs> บ่ได้แนมผ่านกล่องเด้อ <laughs> ก็ตลกแต่ของดีคือกันเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อาจสิบ่ค่อยเห็นพ่อใหญ่จัดเปิดออกกล้องปานใดเด้อค่ะ เพราะแม่หนุ่ยก็เมื่อยๆ แหน่ แม่ก็บ่มีเวลาถ่ายเขา เขาเลี้ยงดูกันเองเด้อกับพี่สาวเขา น้องจัดเปิดเลี้ยงพี่อิง พี่อิงเลี้ยงจัดเปิด นี่ล่ะ ยอดงามงามยะ ของแต่ฝนมันตกลงมาแฮงกว่านี่ ผักในดงในหยังมันก็สิสด มันก็สิซื่นขึ้นเด้อ นี่ล่ะ ฝนมันบ่แฮงพี่น้อง เมื่อคืนนี่บ่แฮงจักเม็ดเลย เว้ย ในผักมันบ่ค่อยสด บ่ค่อยซื่นขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวพอไปแช่น้ำ ไปมัดแล้วก็ไปแช่น้ำมันก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิได้ขายบ่ดอก สงสัยสิเอาไว้กินเอง บ่ได้กินด้นละ โอ้ย เกือบแก่ยะ เกือบแก่เอ้ยพี่น้อง นี่ ฝนมาใหม่มาเก็บนี่ งามๆ นี่ จอดก้อนนี่พี่น้อง ก้อนนี่งามแฮง อู้ ตาย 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 อู้ เอาตัวใดก่อน ก้อนนี้งามแฮง เกือบบ่ทัน เกือบเฒ่า สะใจ หอม ยายสุเพียง ยังนะ อู้ งาม อีกกอหนึ่ง คือผักหวานเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้บ่ได้ซื้อกินแล้วค่ะ เก็บเอาในดงในป่า กอบักใหญ่ <laughs> โชคดีอีหลีพี่น้องเอ้ย เวลามาพ้อจั่งซี้เฮาก็ดีใจเลยเนาะ เฮาเก็บได้หลายเท่าใดเฮาก็เหลือไว้ได้ขาย นี่ จากขายบ่ จากว่าสิเอาไปขาย ไปกินอย่างเดียวมันหลายหลายก็ขายออกไป เป็นรายดงรายได้ มึง โอ้ งามอีหลี ตากล้องก็บ่ว่างเด้อพี่น้องเอ้ย เขามีงานประจำเนาะ มีงานประจำ ว่างเขาจั่งสิมาถ่ายให้ เฮาก็ถ่ายคนเดียวไป เบิ่งม่วนแหน่ บ่เบิ่ง เบิ่งบ่ม่วนแหน่ก็เป็นกำลังใจให้นางหนุ่ยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่แนมผ่านกล้องต่างหากเด้อ เวลาถ่าย <laughs> คาแต่เก็บ อ่อนๆ เลยพี่น้อง ฝนตกลงมาอีกเขาก็สิป่งขึ้นมาอีกเด้อ เข้าใจคำว่าป่งบ่คะ งอกค่ะ งอกขึ้นมาอีก หลายเติบ สองกองามๆ เลยค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ทั้งในโพนอีก เดี๋ยวเก็บก่อน ได้หลายเติบพี่น้อง โอ้ย เมื่อยเด้ ไปเฮือนได้ละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าได้อีหยังแหน่ ที่แน่ๆ ได้เทิงอีนูน ได้เทิงผัก ได้หลายอยู่พี่น้อง ไป พี่น้อง ลงมาแล้ว ได้ส่ำนี้ละค่ะนี่ แป๊วแวว สวัสดีครับหน่อย คือปรากฏว่าอมมือ บ่รักอายเขานะ
ฮ้องไห้ผ่านการฮ้องไห้มาอยู่
แสดงว่าฮ้องไห้มายกๆ ได้นี่จังอมมือนี่ เอ้า หนีจ่อย นี่ค่ะ ผลงานมื้อนี้ เดี๋ยวสิขัดออกเด้อค่ะ เอาตัวที่เราสับออก เหลือไว้แต่ตัวดีๆ นะคะ อุ้ย แมงส้มแม่ไข่อะพี่น้อง อีพอ หลายค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวสิขัดแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เฮาได้ก็คือผักค่ะ ผักก็เป็นของปุ๋ย แล้วก็สิมาขัดอีกคือเก่า ไปค่ะ